ธรรมะประจำวันเช้านี้ ขออาราธนาพระอาจารย์มหานพดล สิริวัฑฒโณ เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ นำเอาธรรมะที่พระอาจารย์ให้แก่ลูกศิษย์ในทุกๆวันออกมาเผยแพร่ โดยใช้ AI เป็นผู้ช่วยสื่อเสียงของพระอาจารย์เช่นเดิมนะครับ
ตามดูเวทนา ความเจ็บปวด เกิดมาแล้วเมื่อมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ย่อมมีความทุรนทุรายทรมานไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น ทำให้จิตใจหงุดหงิดเป็นอย่างมาก มีหลายคนเมื่อเจ็บไข้ไม่สบายได้นำพระธรรมมารักษาตนเอง นึกภาวนาพุทโธโถ หรือสัมมาอรหัง หรือยุบหนอพองหนอ เพื่อให้จิตเป็นสมาธิ บางคนก็ระลึกถึงความตายอยู่เสมอให้ยอมรับความจริง แต่กับคนบางคนเมื่อมีญาติมาเยี่ยม ได้รับคำแนะนำให้บริกรรมภาวนาก็ดี ให้ดูอาการเคลื่อนไหว เมื่อความเจ็บไข้มันมีมากใครจะพูดอย่างไรก็ไม่ฟัง มีความทุรนทุรายทั้งวันทั้งคืน มีความสงบบ้างแต่น้อย มีโยมมาถามอาตมาว่า ญาติของตนนั้นป่วย ไม่สามารถจะบริกรรมภาวนา หรือปฏิบัติอย่างหนึ่งอย่างใดได้ กรณีเช่นนี้ควรทำอย่างไร ซึ่งจากประสบการณ์ในเรื่องนี้ยังไม่เคยสอนใคร เพราะไม่มีใครให้สอนอย่างหนึ่ง หรือมีคนป่วยเช่นนี้ แต่ถ้าไม่มีโอกาสจึงไม่สามารถที่จะแนะนำสั่งสอนได้ เรื่องอาการป่วยไข้นี้อาตมาเคยใช้กับตนเอง เมื่อมีความป่วยไข้ไม่สบาย คราใดยิ่งมีอาการหนักมากเพียงใด อาตมาจะใช้การตามดูจิตดูเวทนา คือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมา ว่ามันเกิดมาอย่างไรควรทำอย่างไรกับมันดี จึงจะได้รับความสงบ ท่ามกลางความทุกข์ อาตมาจึงได้แนะนำญาติให้ไปบอกคนป่วยว่า เมื่อทำอะไรไม่ได้ ก็ให้ดูเวทนา คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นมา ดูความคิดฟุ้งซ่านที่มันเกิดขึ้น ให้เห็นให้ดูมันเฉยๆ ไม่ต้องไปตามมัน ไม่ต้องไปปรุงไปแต่งอะไรทั้งสิ้น และให้เห็นมันดับไปเอง ปกติคนป่วยคนนี้ชอบสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว และเป็นผู้มีปัญญาในระดับหนึ่ง เมื่อได้ฟังคำแนะนำดังนี้คือให้ดูอยู่เฉยๆ ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไร คนป่วยรับปากว่าจะทำให้ได้ หลังจากผ่านไป1 วัน ญาติได้มารายงานว่า เมื่อได้แนะนำไปแล้ว คนป่วยได้นำไปทำ คนป่วยได้เห็นความคิดที่ทำให้รู้สึกทุกข์อย่างแจ่มชัด สามารถติดตามดูรู้มันไปเรื่อยๆ จึงได้รู้ความจริงในจิตของตน เมื่อได้เห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตของตนอันเกิดจากการป่วย ไข้ไม่สบาย และใช้ปัญญาของตนพิจารณาสิ่งเหล่านี้ว่า ความคิดเช่นนี้มันเป็นความทุกข์ จึงแค่เห็นให้ชัดแต่ไม่ตามมันไป และไม่คิดปรุงแต่งในสิ่งเหล่านี้ เพราะว่ายิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์ ความสุขที่แท้จริงคือการละ การปล่อย การวางความคิด ถ้าปล่อยวางได้ ใจย่อมสบายอย่างหาประมาณมิได้ กลอุบายต่างๆ ที่จะระงับเสียซึ่งความทุกข์นั้น คือการยอมรับสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง ย่อมมีหลากหลายแตกต่างกันไป บางครั้งก็ต้องปฏิบัติให้เห็นความทุกข์ จึงจะรู้เหตุแห่งความทุกข์ เมื่อรู้เหตุแห่งความทุกข์แล้ว ก็ฝึกการปล่อยวางไม่เอาอะไร มันคิดอะไรมันก็ทุกข์ทั้งนั้น เปรียบเหมือนกับเอาเกลือไปจิ้มเกลือนั่นแหละ ยามทุกข์นั่นแหละ จึงจะเห็นประโยชน์ วิธีการเหล่านี้นับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับมนุษย์ที่เกิดมา ถ้าสามารถนำไปใช้ได้ เมื่อถึงเวลาคับขัน ซึ่งจะต้องเกิดกับทุกคน ไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยงไปได้เลย ชีวิตของเราจะมีความสุข เพราะเราเข้าใจตนเอง เข้าใจบุคคลอื่น และสามารถเข้าใจการปฏิบัติให้เข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์ คนป่วยเมื่อเห็นว่าถึงเวลาป่วยขึ้นมาแล้ว ทรัพย์สินเงินทองข้าวของสมบัติไม่สามารถที่จะนำไปได้เลย ไม่สามารถที่จะแลกกับความทุกข์อันเกิดจากการป่วยไข้ไม่สบายได้ เมื่อมีปัญญาจึงได้นำทรัพย์ออกมาทำบุญในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่างๆ อย่างหาประมาณมิได้ พระธรรมนั้นไม่สามารถจะหาซื้อได้ด้วยเงิน แต่ผู้มีปัญญาในธรรม เกิดศรัทธาเลื่อมใสเป็นอย่างมาก ย่อมสละสิ่งภายนอกอันได้แก่ทรัพย์สินเงินทอง เพื่อให้ได้มาซึ่งบุญกุศล ที่ตนเองนั้นมีความปรารถนา ให้เรานั้นจงฝึกซ้อมการตายก่อนตาย เมื่อถึงเวลาจะได้มีสติประพฤติปฏิบัติให้จิตของตนเองนั้นเข้าสู่ความสงบที่แท้จริงได้ตลอดไป ถึงคราวทุกข์จงใช้ธรรมเข้ามาช่วยโชคอำนวยให้รับสุขในหลายสิ่ง ฝึกกายจิตของตนอย่างแท้จริง ฝึกจิตนิ่งย่อมสุขกายสบายใจ ใจเราละ ใจเราปล่อย ใจเราวาง ทำจิตวาง วางใจให้สดใส รู้จักเหตุละกิเลสในภายใน สุขเกิดได้เพราะใฝ่ธรรมนำชีวี พระมหานพดล สิริวัฒโน เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตะเมา 9 ธันวาคม 2568